กับบั้งไฟของทีมงานเพชรกัณทัศ เป็นบั้งแรกในรอบปี บอกพี่บอกน้องนะครับ ขอให้ท่านรับทราบว่าเพชรกัณทัศนั่นผู้ถือหางนั่นธงเหลืองๆนั่นเป็นผู้นำมา พอผู้ใหญ่ กลางบ้านมาบ่เนาะทางหัวเมืองมหาชนะชัย เมื่อนี้บ่เห็นเพชรพาน หรือว่าไปทางอื่นบ่ ไปทางกุดกง อ้าวไม่ยี่จอยจะว่าตายบ่ เอื่อยพอดีโอ้ยก็จังแม่น อันน้ำหนักเหลือจักกิโลแล้วแม่ เหลืออยู่28 กิโล กินข้าวแซ่บบ่ ถ้ากินข้าวบ่แซ่บอีกบ่ดนเด้ อ่ะแข็งแรงไปเด้อปีนี้เฮาเห็นกันเด้ ปีหน้าจักสิเห็นกันหรือบ่ บ่เห็นกันดนเห็นกันแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ปีหน้านั้นจักไผสิบ่เห็นไผล่ะความหวังของลูกของหลาน พ่อแม่มาหาเงินหาตังค์ หนึ่งละรองเท้าคู่ใหม่นะครับเปิดเทอม ชุดนักเรียน โตใหม่ ชุดใหม่ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ว่าตะลูกอ้าปาก บอกโอนก็โอน จากบ่ได้มันจะใส่โอนให้ลูก นี่คือ ความรับผิดชอบของผู้ปกครองต้องเป็นในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วขอให้ท่านสู่ต่อไปท่าน สู่ต่อไป ความในอกที่พกไว้แน่นอังโอราโอ กับดังที่เหมือนพี่เลี้ยงของ
บั้งไฟเขมรบ่เป็นตะหลินจังว่า
เพชรกันทัศเพชรกันทัศของปอแหลม นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย เป้าหมายคือเลข400กับ2วินะครับ เรียบร้อยแล้วไปท่าน ตบมือเป๊ะๆ ครับถอยออกจากหน่อยนะครับถอยออกจากหน่อย ถอยออกจากหน่อยท่าน
ให้ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขออนุญาตนะครับ ขอให้ทีมงาน เพชรกัณทัศจงโชคดี
3 2 1ไป
บนนังฐานพ่อเม็ดวะ
อ้าว ไปได้ดี
เบื้องต้นในป่าขาวตลอดนะครับ เบา
เบาดีลงดี320แล้ว นะ ขัดของเพิ่น ก็เป็นไฟเก่านะครับนั่นราคาที่พี่น้องคุยกันเสวนากันตัดสินใจเรียนนั่นเพราะเป็นบั้งไฟเก่า
ของเก่านี่มันขังนะครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ โอ้ยแน่นอนของเขา360แล้ว370 บาทที่โท เฮ็ดกันครับ <laughs>